ครับวันนี้มาพูดถึง เรื่อง ฮันโซฮีสักหน่อยละกันนะเขาน่ารักมากเลยแล้วเขามาโพสต์ลง ไอ จี ใช่ไหมครับว่าเขาเมา นอนหลับแอ้งแม้งเลยแล้วก็มีเพื่อนเอาผ้ามาคลุม ก็โพสต์บอกว่า จะไม่เมาอีกแล้ว ก็มาพูดถึงสักหน่อยละกันว่าเรื่องการดื่มเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มันดีหรือไม่ดีหรือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มักจะโดนสรุปว่าเป็นคนไม่ดีซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอกลายเป็นศิลปินอะอย่างฮันโซฮีดื่มมีแต่คนชอบมีแต่คนน่ารักใช่ไหมแล้วก็พี่แจ็คเนี่ยโอ้โหกดยับเลยก็มีแต่คนปลื้มมีแต่คนบอกว่าเท่ใช่ไหมครับแต่ว่า พื้นฐานของคนไทยนะซะส่วนใหญ่นะครับอย่างเพื่อนๆที่เล่ากันมาและประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองนะอย่างแม่ก็ต้องดุตอนเด็กๆใช่ไหมที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วแบบว่า ไม่ให้ดื่มอะไรเงี้ยโตมาอาจจะมีฟงมีแฟนห้ามดื่มถ้าเกิดว่าเรากับแฟนไม่ได้ดื่มด้วยกันอะไรแบบเนี้ยคนนึงดื่มคนนึงไม่ดื่มก็จะโดนห้ามแล้วก็มีปัญหากันซะบ่อยๆหลายๆคนก็น่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับเพศชายเพศหญิง แอล จี บี ที อะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เวเดียวกัน ก็มักจะมีปัญหากันเรื่องนี้เสมออยู่แล้วใช่ไหมมักจะโทษเรียกยิ่งคนโบราณนะ สังเกตได้เลยคนโบราณมักจะโทษว่าคนดื่มแอลกอฮอล์จะเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนไม่ดีซึ่งถามว่าจริงไหม มันไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์หรอกผมว่ามันเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยจริงครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคนด้วยอยู่ที่การควบคุมสติของแต่ละคนด้วยดื่มแต่พอดีหรือเปล่าใช่ไหมเออมันมีหลายคนจริงๆเว้ยที่อ่าอย่างเมาแล้วขับแล้วเมาแล้วแบบไปหาลงหาเรื่องมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ใช่เว้ยแต่ก็ควรจะแยกแยะนะครับไม่ได้สรุปรวมว่าใครดื่มแอลกอฮอล์แล้วแม่งจะเป็นคนเลวไปหมด ไม่ใช่ไม่งั้นตัวคุณเองก็ดื่มบางทีอะเวลาไปว่าคนอื่นอะตัวคุณเองก็ดื่มหรือว่าคนของคุณเองก็ดื่มคนที่คุณอยู่ใกล้ชิดคนในครอบครัวคุณเองก็ดื่ม และนิสัยไม่ดีกว่าคนที่คุณไปว่าเขาด้วยหรือบางทีตัวคุณเองอะ เวลาดื่มคุณนิสัยไม่ดีจัดๆเลยหรือบางทีไม่ดื่มก็นิสัยไม่ดีแต่คุณไปว่าเขาคนที่ดื่มบางทีเขานิสัยดีกว่าคุณอีกนะบางทีเขามีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคุณอีกอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่เมคไม่เฟกด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยนะครับก็อยากให้แยกแยะเนาะเอ่อการปลื้มศิลปินถ้าเป็นผมอ๋อถ้าเป็นผม ฮันโซฮีเขาน่ารักนะ ถ้าเขาเมาแล้วเขาทำนิสัยไม่ดีผมว่าเขาไม่ดีนะ เออแต่ถ้าเขาเมาแล้วเขาน่ารักผมก็ว่าน่ารัก เอออยากให้แยกแยะให้เป็นครับผมผมมาติดค้างมากเลยกับอะไรที่แบบ เอ่อคนชอบสรุปว่าคนดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าคนเมาเนี่ยจะเป็นคนไม่ดีเลย เออถ้าเกิดเขาทำไม่ดีค่อยว่าไม่ดีนะไม่ใช่ว่าสรุปหมดเลยว่าใครดื่มก็ว่าไม่ดีแต่ว่าก็ดื่มมากไป และไม่มีความรับผิดชอบ อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีนะครับ เวลาดื่มไม่ไม่ใช่แบบดื่มตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ทำหาเหวอะไรเลย อันนั้นถือว่าไม่ดีจริงๆ แต่ว่าถ้าดื่มแบบสังสรรค์กับเพื่อนผ่อนคลายบ้าง เพราะชีวิตเรามันก็มีความเครียดเยอะอยู่แล้วใช่ไหมผ่อนคลายได้เสียงหัวเราะได้ลืมเรื่องราวที่เครียดไปในช่วงเวลาหนึ่ง มันก็เป็นการบำบัดในตัวนะครับ แต่ก็ต้องดื่มให้เป็นมี limit ด้วย ไม่ใช่ดื่มแล้วแบบขับรถแย่ๆไปทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือดื่มแล้วไปหาเรื่องคนไปทำเสียงรบกวนคนนอนหลับหรือว่าอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่ถูกนะ ผมว่าการดื่มหรือไม่ดื่มมันอยู่ที่เราเลือกเราชอบ ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาไม่ได้ชอบแบบเราแล้วไปสรุปว่าเขาไม่ดี และถ้าสมมติคุณชอบอย่างหนึ่งอะสมมติว่าคุณชอบวาดรูป แล้วคนอื่นเขาไม่ชอบวาดรูป แล้วก็บอกว่าคนวาดรูปแม่งเลว คุณชอบไหม ก็ไม่มีใครชอบหรอกครับ และก็ไม่มีใครสามารถบังคับให้คนอื่นที่ไม่ใช่เราอ่ะชอบเหมือนเราด้วย อ่ะ ลองใช้คำพูดนี้กับตัวเองดู เออ เวลานั่งด่าคนอื่นนินทาคนอื่นว่าทำไมคนนั้นคนนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ บางทีลองใช้คำพูดนั้นน่ะที่ว่าคนอื่นน่ะพูดกับตัวเองดู ชิบหาย เหมือนถุยน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วตกใส่หน้าตัวเองเหมือนด่าตัวเองเลย เพราะฉะนั้น ลองวิคิดพิเคราะห์คอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ว่าเรื่องไหนมันเป็นยังไงบ้าง แล้วเวลาจะว่าใครก็ลองดูตัวเองก่อนว่ามันมันดีกว่าเขาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ดีกว่าก็อย่าเพิ่งไปว่าเขาเลย แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ก็ดื่มแต่พอดีนะครับ ไม่ใช่ดื่มตั้งแต่เช้ายันเย็นดื่มแล้วก็สร้างปัญหาให้คนอื่น ดื่มแค่คลายเครียด ดื่มแค่เวลาที่พักผ่อนจริงๆ และอีกวันหนึ่งไม่ต้องทำงาน และก็อย่าดื่มจนทำลายสุขภาพจนแบบแย่ไปหมด เป็นห่วงสุขภาพด้วย เข้าใจไหม ผมก็ดื่มไม่ใช่ไม่ดื่ม เคยเกลุงเกเรบ้าง แต่ว่าคิดได้แล้ว แล้วก็แก้ไขแล้วนะ ไม่ต้องไปขุดนะ ขุดอะไร เอาจอบไหม